สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 1176 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีข่าวว่าจีนนะฮะจะไฟเขียวนะทำ stablecoin หยวนนะคือต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมฮะเพราะว่าตัวจีนเองแบนคริปโตตั้งแต่ปี 2001 นะเพื่อป้องกันไม่ให้เงินมันไหลออกจากประเทศเขานะฮะเพราะว่าถ้าเขาปริ้นเงินออกมาเนี่ยเงินมันก็จะไหลออกไปทางช่องทางคริปโตนะเขาก็เลยแบนไว้ซึ่งจีนเองก็จะเตรียมไฟเขียวฮะ stablecoin หยวนนะเพราะว่าถ้าเกิดอเมริกานะฮะทำ stablecoin แล้วจีนไม่ทำเนี่ยนะฮะจะกลายเป็นอเมริกาเป็นประเทศมหาอำนาจเลยนะฮะเพราะว่าคุณสกอตเองเนี่ยก็พูดบอกว่านะฮะ stablecoin ของอเมริกาเนี่ยจะมีความต้องการพันธบัตรรัฐบาลหรือเพิ่ม demand พันธบัตรรัฐบาลอีก2 trillion นะอันนี้ก็เป็นการแย้มของคุณสกอตเบสเซนนะซึ่งพูดไปเมื่อวานนี้ ส่วนทรัมป์เองฮะได้ขอให้กรรมการเฟดท่านหนึ่งชื่อคุกฮะชื่อดีมากนะลาออกจากตำแหน่งฮะเพราะว่ามีความอื้อฉาวในเรื่องการจำนองบ้านนะก็ถ้าเกิดเราเดี๋ยวเราไปไล่ดูนะกรรมการเฟดท่านไหนโดนสอยบ้างนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกรรมการเฟดที่ไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะแล้วเป็นเดโมแครตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโดนล่าแม่มดนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งฮะตลาดจะพุ่งหรือไม่เนี่ยอยู่ที่พาวเวลที่จะกล่าวสุนทรพจน์ในวันศุกร์นี้ซึ่งแหล่งข่าวก็บอกว่านะฮะพาวเวลจะสุนทรพจน์เป็นครั้งสุดท้ายนะของการอยู่ในตำแหน่งประธานนะเขาบอกว่าอย่างนั้นซึ่งพาวเวลเนี่ยนะฮะก็จะลงจากตำแหน่งเนี่ยนะฮะในเดือนพฤษภาปีหน้าการกล่าวสุนทรพจน์ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายก็คงจะไม่มีการพูดที่จะทำให้ เขาเรียกว่าตลาดแดงอีกแล้วนะฮะก็จะเป็นการดูร่องรอยนะฮะว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้แล้วจะลดกี่ครั้ง นะฮะซึ่งมันก็มีอยู่2ทางนะทางหนึ่งก็บอกว่าตัวเลขการจ้างงานน้อยนะจะต้องลดดอกเบี้ยอย่างน้อยเนี่ย 0.25 เพื่อกระตุ้นการจ้างงานนะอีกอันหนึ่งก็บอกว่าเงินเฟ้อนะฮะมากกว่านะคือกลัวเงินเฟ้อมากกว่าคนว่างงานอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะแต่ที่แน่ๆเนี่ยกรรมการเฟดเนี่ยนะฮะมีอยู่2คนเนี่ยต้องการให้ลด แล้วต้องการให้ลดถึง3ครั้งในปีนี้ด้วยนะก็คือกรรมการเฟดที่มาจากรีพับลิกันก็รู้อยู่แล้วฮะถ้าเกิดใครที่มาจากรีพับลิกันนี่ก็อยากให้ลดนะซึ่งมันมีกรรมการเฟดท่านหนึ่งลาออกไปแล้วแล้วก็มีผลไปแล้วด้วยนะตอนนี้ก็เหลือที่ว่างอยู่ที่หนึ่งตอนนี้ทรัมป์ก็เลยใช้นะฮะการกล่าวหานะการกล่าวหาของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะฮะขอให้นะกรรมการเฟดท่านนี้ลาออกนะอ่ะก็ว่ากันไปนะฮะนี่ถือว่าเป็นการล่าแม่มดนะคืออย่างที่บอกฮะไล่พาเวลคนเดียวไม่ได้ฮะกรรมการเฟดท่านอื่นเนี่ยที่ยังอยู่เนี่ยก็ยัง ยังมีเสียงอยู่ไงนะฉะนั้นเนี่ยมันต้องทำให้กรรมการเฟดนะฮะที่ไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยยอมลดให้ได้นะนี่ก็ดูกันไปนะฮะสำหรับการแทรกแซงของฝ่ายบริหาร อย่างที่บอกฮะวันนี้นะฮะมันนี่แชทก็โพสต์จริงๆเนี่ยโพสต์จากรอยเตอร์นะก็บอกว่ากลับลำฮะคือต้องบอกเลยว่ากลับลำจริงๆนะฮะด้วยผลฝีมือของทรัมป์โดยแท้นะเพราะว่าถ้าเกิดอเมริกาไม่ทำกฎหมาย stablecoin ในจีนไม่เอาด้วยแน่นอนนะตอนนี้จีนแย้มฮะพร้อมที่จะไฟเขียว stablecoin หยวนนะฮะหวังโค่นดอลลาร์ในโลกดิจิตอลนะฮะคืออย่างที่ผมพูด ถ้าไม่เข้าร่วมถ้าไม่ต่อต้านไม่ได้คุณต้องเข้าร่วมฮะนะคุณอยากจะอยู่ท้ายแถวหรือคุณจะอยู่หัวแถวก็เลือกเอานะฮะอันนี้จีนก็เลยต้องยอมฮะแต่ก็คงยังแบนคริปโตภาพรวมอยู่นะยกเว้นเขาเปิดนะฮะว่ากันไปนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของจีนนะอีกประเด็นหนึ่งฮะก็เป็นข่าวด่วนของคุณภูริศนะจริงๆก็เป็นข่าวร้อนแรงอยู่พอสมควรนะฮะคือทรัมป์เนี่ยนะฮะเรียกร้องให้นะกรรมการเฟดชื่อคุกเนี่ยนะลาออกทันทีฮะปมฉาวเรื่องจำนองบ้าน คือแก มีประเด็นเรื่องการจำนองบ้านนะเขาบอกว่าเป็นข้อกล่าวหานะฮะเข้าข่ายฉ้อโกงสินเชื่ออันนี้เนี่ยก็ต้องดูกันนะฮะเพราะว่ามันเป็นการกล่าวหานะจริงๆเนี่ยนะฮะเฟดเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังงานเข้าเรียกราหูเข้านะฮะเพราะว่าประธานพาวเวลก็โดนใช่ไหมโดนข้อหาเรื่อง renovate อาคารนะ ส่วนกรรมการชื่อคุกนี่ก็โดนอีกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะกรรมการเฟดนะปัจจุบันนี้ก็มีพาวเวลจริงๆเนี่ยพาวเวลไม่ใช่รีพับลิกันแท้ๆแล้วล่ะแกเป็นลูกครึ่งนะฮะรอบแรกเนี่ยแกเป็นรีพับลิกันแล้วแกก็ลดให้ทรัมป์เนี่ยนะฮะ3ครั้งคือแกรับตำแหน่งปั๊บเนี่ยแกลดให้ทรัมป์เนี่ย3ครั้ง 0.25 3 ครั้งนะแต่ตอนนั้นเนี่ยนะฮะดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยน้อยนะตอนนี้ถือว่าเยอะนะขึ้นมา4กว่าเนี่ยถือว่าเยอะคือเอาง่ายๆนะถ้าเกิดลดรูดไปสัก3เนี่ยตลาดกระทิง FOMO ตาลีตาเหลือกฮะเพราะว่า ดอกเบี้ยเนี่ยมันสูบเงินนะที่ QE ออกไปเนี่ยมันเข้ามา กรรมการที่ไม่ต้องการให้ลดดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะที่พาดหัวข่าวเนี่ยเอาง่ายๆดูคนต้องการให้ลดง่ายกว่าดูคนไม่ให้ลดนะ คนนี้นะคุณโบแมนเนี่ยอยากให้ลดนะคุณ วอลเลอร์นะฮะอันนี้อยากให้ลดถ้าคุณดูนะฮะว่าเขาสังกัดพรรคไหนนะคุณก็รู้นะฮะคุณโบแมนเนี่ยรีพับลิกันวอลเลอร์รีพับลิกันนอกนั้นเนี่ยอันนี้ลูกครึ่งฮะถ้าตีก็ตีเดโมแครตนะฮะเพราะว่าสมัยที่2เนี่ยที่ต่ออายุเนี่ยแกเป็นเดโมแครต อันนี้ไม่ลดอันนี้ไม่ลดนะฮะอันนี้ไม่ลดอันนี้ไม่ลดอันนี้ลาออกนะคือชิงลาออกเลยก็เลยที่ว่างนะ คนที่เป็นประเด็นข่าวนะฮะเมื่อวานนี้ก็คือคนนี้ฮะคุณลิซ่าคุกนะซึ่งมาจากเดโมแครตฮะก็ถูกข้อกล่าวหานะ ถ้าเกิดนะสมมตินะพาวเวลยอมนะหนึ่ง 2 3 4 นะ4 เสียงนะฮะ4 เสียงต่อ 2 นะอันนี้กรรมการที่เป็นตำแหน่งถาวรนะยังไม่รวมกรรมการที่เป็นภูมิภาคนะฮะแต่ภูมิภาคส่วนใหญ่ก็จะคอยตามกรรมการกลางอ่ะ คือกรรมการกลางเนี่ยมันโน้มน้าวให้ลดได้นะฉะนั้นเนี่ย สองคนเนี่ยลดนะถ้าเกิดคนนี้กลับลำลดใช่ไหมฮะแล้วคนนี้กลับลำลดนะเพราะว่าถูกล่าแม่มดนะก็จะเหลือแค่2คนใช่ไหมแปลว่า2คนนี้ไม่มีมลทินมัวหมองนะไม่มีนะก็หรือไม่หรือยังหาไม่เจออันนี้ไม่รู้นะฮะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูกันไปนี่แหละคือการเมืองของอเมริกานะ อีกประเด็นหนึ่งฮะก็เป็นโอกาสลดดอกเบี้ยนะฮะซึ่งหลายคนก็ทายผลนะอันนี้มันเป็นการคาดการณ์ของตลาดนะฮะ บอกว่าจะมีการลดเนี่ยถึง2ครั้งนะฮะปีนี้จะลดกัน2ครั้งก็ต้องดูนะฮะจะลด2ครั้งจริงหรือไม่หรือ3ครั้งก็ต้องดูถ้อยแถลงของพาวเวลที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้คือถ้าพาวเวลเนี่ยบอกว่าลดแน่แล้วลดกี่ครั้งเนี่ยตลาด FOMO รอเลย นะฮะเพราะความเห็นของ ประธานเฟดเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะฮะถ้าประธานเฟดบอกว่ามีแนวโน้มที่จะลดเนี่ยแปลว่าเขาคงซาวเสียง กรรมการมาเรียบร้อยแล้วล่ะว่าลดนะก็คือเขาเรียกว่าคุยกันวงในแล้วฉะนั้นเนี่ยหลายคนหรือตลาดเนี่ยก็รอฟัง คำพูดของพาวเวลในวันศุกร์นี้อยู่นะฮะตลาดมันก็เลยนิ่งๆนะฮะอ่ะนี่ก็ว่ากันไปกับเรื่องเศรษฐกิจของอเมริกาซึ่งมีผลกระทบนะฮะต่อเศรษฐกิจทั้งโลกนะซึ่งตัว Coinbase เองเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตนะฮะว่าตัว Bitcoin Dominance เนี่ยกำลังลดลงจาก 65% เหลือ 59% เนี่ยมันจะเข้าสู่โหมด Altcoin Season นะฮะโดยดัชนี Bitcoin Dominance เนี่ยต้องร่วงลงมา 50 นะถ้าร่วงลงมา 50 เนี่ยจะเข้าสู่ภาวะ Altcoin Season ในเดือนกันยายนอย่างที่บอกฮะ Coinbase ก็คาดการณ์ว่าเดือนกันยายนเนี่ยจะ Altcoin Season ซึ่งประชุม เฟดจะประชุมกันในวันที่ 17 นะฮะกันยายนเนี่ยก็เดือนกันยาเหมือนกันแต่ ETF เนี่ยมันเลื่อนไปถึงตุลานะฮะมันเลื่อนถึงตุลานะก็ฉะนั้นเนี่ยถ้า ETF อนุมัติมาต่อเนื่องมันก็จะเป็นเขาเรียกไงข่าวดีรับกันไปรับกันไปเป็น pattern นะฮะ อ่ะ Goldman Sachs นะก็พูดถึงศักยภาพของ stablecoin นะจะมีมูลค่าหลายล้านล้านนะก็หลาย trillion นะฮะซึ่งคุณสกอตต์เบสเซนต์เนี่ยก็ออกมาพูดนะฮะว่าจะมีความต้องการพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยประมาณ2 trillion ส่วนจีนอันนี้เป็นของรอยเตอร์เลยนะฮะก็พูดถึงว่าจีนเนี่ยนะฮะ สนับสนุนเรื่องหยวนดิจิตอลแล้วนะก็คือ stablecoin หยวนนะอันนี้คุณโบแมนฮะพูดถึงนะธนาคารที่แบนคริปโตเนี่ยนะฮะจะมีบทบาทลดลงก็คือจะน้อยลงไปเรื่อยๆฮะธนาคารก็จะยอมรับคริปโตอันนี้ถือว่าดีฮะเพราะแกเป็นรองประธานกำกับดูแลธนาคารนะ ส่วนตัว USTC คืออย่างนี้มันมีการไปขุดว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ คือการโฆษณาในสนามนะฮะบาสเกตบอลมั้งมันยังมีการโฆษณา Luna USTC อยู่นะเพราะมันเป็นการจ่ายตังค์ล่วงหน้านะฮะฉะนั้นเนี่ย มันมีการแชร์ข่าวนะฮะว่ายังมีการโฆษณา Luna Terra Classic อยู่ไอ้ Terra เดิมอะนะ Terra นะ stablecoin อยู่ บางคนก็เลยไปเชื่อมโยงนะว่าไอ้โฆษณานี้ยังดำรงอยู่เนี่ยเพราะว่าเป็นการจ่ายเงินล่วงหน้าหรือเปล่านะหรือนะฮะมันมีดีลลับอีกว่าอันนี้ก็โยงดีลลับแหละเป็นทฤษฎีสมคบคิดนะทุกคนก็คิดได้ฮะ คือไอ้ทฤษฎีสมคบคิดนี่จะไปว่ากันไม่ได้นะมันเป็นการประติดประต่อเขาเรียกว่าเอาล่องรอยจากโลกออนไลน์เนี่ยมาประติดประต่อ ซึ่งผมจะบอกอย่างนี้นะ คือถ้าเกิดคุณย้อนกลับไปนะฮะก่อนวันที่ 17 ตุลา66 เนี่ยนะฮะตอนที่มันมีข่าวว่าตัว BlackRock ยื่นนะฮะ Spot Bitcoin ETF เนี่ยตอนนั้นมันก็มีร่องรอยในโลกอินเทอร์เน็ตแล้วก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดแบบนี้แหละเขาเรียกข่าวลือนะผลสุดท้ายที่อย่างที่บอกไงมีหลายคนบอกว่าถ้าใครที่อยู่ในวงการคริปโตเนี่ยนะฮะมานานนะจะรู้เลยว่าข่าวลือนี่บางทีส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวจริงมานะ เอาเช่นนะฮะไอ้ Spot Bitcoin ETF เนี่ยไอ้ตอนนั้นนะฮะก่อนวันที่ 17 ตุลา66 เนี่ยนะฮะนักวิเคราะห์บอกโอ้ยโอกาสผ่านเป็นศูนย์นะฮะเพราะว่าประธาน SEC เนี่ยนะมีแนวโน้มที่แบนคริปโตอยู่แล้วนะฮะรัฐบาลไบเดนก็แบนคริปโตเป็นศูนย์นะแล้วปรากฏว่ามีคำขอของ BlackRock ยื่นใช่ไหม พอยื่นเสร็จเนี่ยทุกคนบอกโอ้ยนะเด็กฝึกงานยื่นนะฮะแล้วก็มีการถอนคำร้องนี้ไปผลสุดท้ายยื่นจริงฮะ พอยื่นจริงเสร็จนะก็นักวิเคราะห์มาอีกแล้วนะบอกว่าเนี่ยมีโอกาสผ่านแค่ 10% นะแค่ 10% นะในเดือนตุลานะแต่ราคาบิตคอยน์ ทะยานขึ้นตั้งแต่วันที่ 17 ตุลา66ผมจำได้แม่นเลยนะฮะเพราะไอ้ตอนนั้นเนี่ยหลายคนบอกอุ้ยนะรู้งี้ ไอ้คำว่ารู้งี้เนี่ยมาทุกทีเลยนะไอ้ตอนที่ราคามันถูกมันไม่ซื้อไอ้ตอนมันขึ้นแล้วมารู้งี้คือรู้งี้เนี่ยซื้อบิตคอยน์ตอนนั้นเนี่ยนะฮะป่านนี้ก็รวยแล้วเพราะไอ้ตอนนั้นเนี่ยมันราวๆประมาณไม่ถึงล้านเนี่ย นะไม่ถึงล้านนะแต่ตอนนี้เนี่ยราคามันไป 3-4 ล้านแล้วไงมันก็เลยเกิดคำว่ารู้งี้ไงเนี่ยรู้งี้เป็นอย่างเงี้ยทุกทีนะ อย่างที่บอกฮะ ตอนนั้นมันก็เป็นทฤษฎีสมคบคิด ใช่ไหมฮะทุกอย่างอ่ะ ไอ้อันนี้ก็เหมือนกันมันคือมันเป็นร่องรอยไงมันเป็นร่องรอยพอมันมีร่องรอยเนี่ยมันก็เชื่อมโยงได้นะแต่เจ้าตัวเขาคงไม่โพธนาหรอก อันนี้ก็เป็นเรื่องของ UST เพราะว่า UST เนี่ยมันมีชื่ออยู่ในเอกสารการขอของ Altcoin Fight นะซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ตัว Eric Trump เนี่ยเข้าไปเปิดนะ ไปเปิดโปรเจกต์ไปอะไรใน รู้สึกว่าจะ NASDAQ หรือไงเนี่ยนะฮะก็คือตลาดขายตลาดหลักทรัพย์แหละ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะไอ้ UST เนี่ยนะมันไปปรากฏอยู่ในเอกสารเนี่ยโดยใช้ชื่อเก่าไม่มี USTC แต่ใช้ชื่อเต็มว่า Terra Classic USD นะ ผมก็เลยมองไงว่าเอ๊ะหรือเขาจะกลับมาฟื้นฟูตรงนี้อย่างที่บอกไง คือถ้าทำของใหม่แล้วมันไม่ปังเนี่ยนะฮะมันต้องเอาของให้มันติดตลาดแล้วอะเอามาฟื้นฟูเนี่ยมันจะกาวมากกว่า คือเขาต้องมองนะ ว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณมาทำตลาดใหม่เนี่ยคุณต้องมานั่งโฆษณาเสียค่าโฆษณาเสียอะไรเงี้ยกว่าคนจะรู้จักนะฮะ stablecoin คุณเนี่ย โอ้โห มันนานมากเลยนะกว่าคนจะรู้จักแต่ถ้าพูดถึงเถอะลูน่าเนี่ยทุกคนรู้จักหมดเลยแล้วคุณบอกว่าเนี่ยนะฟื้นฟูลูน่าอย่างที่บอกไง สมมตินะถ้าคุณอีริกทรัมป์หรือตระกูลทรัมป์หรือทรัมป์มีเดียเนี่ย บอกจะฟื้นฟูลูน่านะทุกคนจะเอาหัวข้อข่าวเนี้ยไปพาดหัวข่าวโดยที่ไม่ต้องร้องขอเลยนะมันเป็นการได้พื้นที่ข่าวโดยที่ไม่ต้องร้องขอให้ทำข่าวให้นะฮะเพราะว่าทุกคนจะมองว่าเฮ้ยมันเคยเกิดวิกฤตล่มมาแล้วแล้วคุณจะมาฟื้นฟูมันเนี่ยมันจะดังมากเลยนะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกมันใช้หลักดราม่าศาสตร์นะดีกว่ามาทำเอง อันนี้คือ stable coin ฮะนะราคาปัจจุบันผมจำได้อยู่ที่ประมาณ40 สตางค์นะ ยังไม่ถึง1บาทนะมันเคยทะยานไป1บาทนะตอนนี้ราคามันออกข้างอยู่นะสำหรับ USDC นะอันนี้ก็ต้องพึงระวังหน่อยนะฮะ ส่วน DOGS ฮะก็ยังโมเมนตัม1ดอลลาร์อยู่นะ เพราะว่าจุดสุดท้ายเลยเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ที่1ดอลลาร์25สตางค์25เซนต์นะก็ 1.25 นะดอลลาร์อันนี้เป็น DOGS นะคือทุกคนเนี่ยมองเป็น1ดอลลาร์หมดนะฮะ อันนี้ก็จีนนะจากรอยเตอร์นะฮะอันนี้คุณโบนะฮะคุณโบแมนเนี่ยนะฮะเป็นกรรมการเฟดนะดูแลธนาคารนะเขาบอกกิจกรรมที่ถูกกฎหมายจะได้รับการอนุญาตนะก็ว่ากันไปเหอะ คืออันนี้เขาต้องมาทำตามนโยบายของรีพับลิกันอยู่แล้วเขากำลังยึดอำนาจตอนนี้เขาต้องการยึดอำนาจเฟดเพราะว่าอำนาจเฟดตอนนี้มันเป็นของเดโมแครต คุณดู รายชื่อพรรคการเมืองคุณก็เห็นแล้วนะฮะว่าเดโมแครตยึดอำนาจอยู่นะฉะนั้นเนี่ยคุณจะกำจัด ให้เหลือแต่รีพับลิกันเนี่ยคุณก็ต้องให้ทยอยพวกนี้ออกไปว่าถ้าเกิดคุณดูเนี่ยนะฮะ ไอ้วันหมดวาระเนี่ยอะเอาง่ายๆนะคนนี้นะฮะคุณลิซ่าเนี่ยนะฮะหมดวาระนู่นปี 2038 อ่ะ คนเนี้ย2038 นะคนนี้นะฮะปี 2032 นะ2032 นะ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ คนนี้ 2027 ปีนี้ปีอะไร 2026 ใช่ไหม ไอ้นี่นี่รู้สึกว่าจะปีหน้าหรือเปล่านะ ปีนี้ 2025 นะ 2025 ใช่ไหม อันเนี้ยคือปีหน้านะปีนู้นนะปีถัดไปนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยอายุเขาเรียกอายุพ้นจากตำแหน่งเนี่ยมันค่อนข้างยาวถ้าจะให้ออกมันต้องลาออกคนนี้เนี่ยก็ลาออกนะเขาลาออกเลยนะเขาลาออกไปเลยเนี่ยนะฮะลาออกไปเมื่อวันที่8นะปี 2025 แต่หมดวาระนี่ 2026 นะนี่ก็ว่ากันไปสำหรับกรรมการเฟดนะต้องให้เป็นรีพับลิกันให้หมดนะ ถ้าเกิดคุณอยากจะให้ลดปืดๆนะคือที่แน่ๆเนี่ยประธานพาวเวลเนี่ยไปแน่ละปีหน้าเนี่ยนะฮะก็คือ พฤษภาปีหน้ากำลังจะหาคนใหม่อย่างที่ผมบอกฮะถ้าเกิดคนใหม่เนี่ยรู้สึกว่า คุณสกอตเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ารายชื่อ ของว่าที่ประธานเฟดเนี่ยนะฮะ จะประกาศในวันที่ 1 กันยายนในวันที่ 1 กันยายนนะ1 กันยายน เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะทรัมป์จะต้องเลือกมา1คน แล้วคนนั้นเนี่ยนะฮะก็จะต้องสานนโยบายของทรัมป์ คุณก็คิดดูเถอะอันนี้รีพับลิกันแท้รีพับลิกันรีพับลิกันนะถ้าเกิดอันนี้นะ เปลี่ยนใจนะอันนี้รีพับลิกันเนี่ยก็จะเหลืออยู่แค่2คนใช่ไหมก็จะเหลืออยู่2คนนะก็2คนก็คะแนนเสียงแค่2อ่ะก็ไม่มีผลอะไรนะฮะฉะนั้นเนี่ยก็ดูกันไปสำหรับกรรมการเฟดคือถ้าเกิด เป็นเสียงข้างมากนะถ้าได้เสียงข้างมากนะก็คือเกิน7นะฮะเกิน7ที่นั่งรวมทั้ง กรรมการที่อยู่ภูมิภาคด้วยเนี่ยนะฮะ มันก็จะได้ลดดอกเบี้ยจะลดเท่าไหร่มันก็ตามแต่ใจฝ่ายบริหารเลยนะฮะเพราะว่ามันสังกัดพรรคการเมืองนะฮะอ่ะว่ากันไป อันนี้ก็เป็นข้อความจากคุณสกอตนะฮะบอกว่า stable coin เนี่ยจะมีความต้องการสูงถึง2 trillion อันนี้ก็มีข่าวชัดเจนนะผมไม่ได้มโนขึ้นมานะบางคนก็บอกว่าผมเนี่ยมโนเก่งเหลือเกินนะก็ ขนาดมีแหล่งข่าวขนาดนี้มันยังว่าผมมโนเลยนะก็ตัวด็อกฮะ ตัวสิงโตนะก็มองว่าถึง5ดอลลาร์อย่างที่บอก1ดอลลาร์ก็เอาสักครั้งหนึ่งก่อนนะไม่ต้องไปรอถึง1ดอลลาร์เลยหรอกคุณต้องขายเป็นระยะนะไม่ใช่ว่า พอ1ดอลลาร์แล้วเนี่ยก่อนถึง1ดอลลาร์คุณอาจจะระยะที่1นะฮะแล้วถัดไประยะที่2พยายามหาเป้าหมายมันก็เลยมีคำถามอ่ะเมื่อวานนี้มันมีข่าวลือนะว่าเอาคอยไฟเนี่ยนะฮะถูกสอบสวนจริงๆเป็นข่าวลือนะฮะมันไม่มีแหล่งข่าวยืนยันนะก็เป็นการพาดหัวข่าวอาจจะเป็นการโจมตีฝั่งหนึ่งก็ได้นะตัวคริปโตนิวเนี่ยมีการแจ้งบอกว่ามันเป็นข่าวลือนะฮะอันนี้ชิบะฮะชิบะเนี่ยจริงๆโมเมนตัมหน้าพุ่งไป all time high เดิม all time high เดิมนะ ส่วนลูน่าคือหลายคนก็กำลังกำหนดเป้าหมายว่าจะเท่าไหร่มันก็มีเป้าหมายแบบความเป็นไปได้กับเป้าหมายระดับกาวนะเป้าหมายความเป็นไปได้ก็คือ all time high เดิมเท่าไหร่ใช้สถิติหวนคืน all time high เดิมเท่าไหร่ก็อยู่ที่ประมาณ2สตางค์ใช่ไหม2สตางค์2สตางค์กว่าๆนะ0 จุดนะฮะ23นะประมาณนี้นะฮะแล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนแต่บางคนก็กาวอยู่พอสมควรแต่อย่างที่บอกฮะมันมีข่าวว่าตัว Upbit เนี่ยจะเอา Bitcoin ที่โฮอยู่ 2,081 Bitcoin เนี่ย swap มาเป็น Luna C เนี่ยหลายคนก็บอกว่าโมเมนตัมมันน่าจะขึ้นเกิน2สตางค์ไหมเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยสามารถผลักดันราคาได้ถึง2สตางค์รอบนี้มันก็น่าจะได้เกินกว่านั้นมันก็น่าคิดนะฮะเพราะอย่างที่บอกครับผมก็มองนะ หลายคนก็คาดการณ์นะส่วนเรื่องการถอนนะฮะถอน Luna USDC ใน Binance ตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่นะเดี๋ยวก็คงจะแก้ไขเร็วๆนี้อันนี้ก็เป็นการแจ้งจากเวกัสนะฮะ เวกัสนี่ก็เหมือนเป็นสำนักข่าวให้ Binance เหมือนกันเนอะ ว่ากันไปนะอันนี้ก็พาดหัวข่าวว่ากระทรวงยุติธรรมกำลังส่งไม้ต่อนะสอบสวนคดีอาญากับคุณลิซ่าคุกนะผู้ว่าการเฟดนะที่กล่าวไว้เมื่อกี้นะอันนี้เป็นการซื้อขายแบบฟิวเจอร์นะ ส่วน Gemini ฮะก็มีโพสต์นะฮะว่าจะมีการ list XRP ฮะตอนนี้รู้สึก Gemini จะได้ ใบอนุญาตไมก้านะ เนี่ยมันจะเริ่มเพิ่มนะฮะจำนวนผู้เข้าถึงคริปโตคือผู้เข้าถึงคริปโตหรือครอบครองคริปโตเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 7% ทั้งโลก 7% ทั้งโลกนะยังน้อยอยู่นะ ถ้าเกิดมันเพิ่มขึ้นในสมัยรัฐบาลของทรัมป์สัก 20% เนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้คนที่เข้ามาร่วมเล่นก็เยอะขึ้นนะเอาว่ากันไปนะฮะ อันนี้ก็พูดถึงเรื่องเอาว่ากันไปนะฮะบางคนก็ว่าลดบางคนก็ว่าไม่ลดนะฮะ อันนี้อ่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ฮะอันนี้เป็นราคาที่อยู่ดีๆทุบกลับแล้วก็หวนคืนนะเป็นเรื่องปกติทุบเก็บของอ่ะดูนะทุบแล้วก็ขึ้นทุบแล้วก็ขึ้นเป็นอย่างเงี้ย ส่วน Luna Sea ฮะมันก็มีทิศทางราคาเนี่ยอยู่หลายระดับนะถ้าเกิดเรายึดของพี่ดีเลกเนี่ยนะฮะมันก็จะอยู่ที่ประมาณ นะรอบแรกเลยนะก็ตัวเล็กนิดนึงนะฟิโบตรงนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ 0.007 หรือไงเนี่ยนะ1616 ประมาณ 0 3 ตัวมั้งนะฮะ0 3 ตัวแล้วก็16นะคุณลองซูมดูนะผมก็ไม่รู้จะซูมยังไง อันนี้พี่ดีเลกนะคนแรกนะฮะที่พูดถึงราคาของ Luna Sea ในโมเมนตัมแรกก็คือ รู้สึกจะ0 0 3 ตัว ลองคูณดูนะ0 0 3 ตัวหรือ4 ตัวเนี่ย16นะคูณ32น่าจะ3ตัวนะฮะเอาใหม่นะ3ตัวแล้วก็16นะ คูณ32คูณ32นี่มัน1สตังค์ครึ่งนะ มัน1สตังค์ครึ่งนะแต่มันรู้สึกว่ามันจะมีอีกโมเมนตัมหนึ่งที่มันจะขึ้นไปถึง นี่ไงนะฮะราคาที่มันสามารถเป็นไปได้ในระยะแรกนี่จะอยู่ที่เท่านี้แต่ระยะที่2เนี่ยมันจะเป็น0 2ตัวนะ0 2ตัวแล้วคูณ16นะ เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ5สตังค์ประมาณ5สตังค์นะฮะสำหรับโมเมนตัมของตัวดีเลกนะตามเว็บเนี้ยไอเว็บที่คุณเห็นเนี่ย อันนี้คือ5สตังค์นะวันที่คุณไม่ต้องไปสนใจฮะเพราะส่วนใหญ่ขนาดเปป้าเนี่ยนะฮะเขาให้วันที่ไว้นะแต่ให้กราฟราคาส่วนใหญ่มาทีหลังนะอาจจะล่ากว่าหลายเดือนอยู่พอสมควรแต่ก็มาตามโมเมนตัมของกราฟนะฮะอ่ะก็ดูกันไปนะฮะส่วนอันนี้ Bitcoin Dominance กำลังลงฮะ ผมจะให้ดูประเด็นนี้ เนี่ยมันมีการแชร์ภาพโฆษณาฮะผมก็ยังไม่ได้ดูในรายละเอียดนะคืออย่างนี้ คือภาพโฆษณานี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในการแข่งขันนะโฆษณาเทอร่านะในบาสเกตบอลในอเมริกา นะฮะ หลายคนเนี่ยไปเจอนะเขาก็บอกว่าคุณอาจจะไม่เชื่อมันไม่น่าเชื่อนะแต่ภาพนี้เป็นของจริงนะมีการแชร์ภาพที่แสดงโฆษณา Terra ในเกมบาสเกตบอลในสหรัฐอเมริกานะคุณอาจจะพบว่ามันไม่น่าเชื่อแต่ภาพนี้เกิดขึ้นจริง Terra อาจดำเนินการชำระบัญชีล้มละลายต่อไปแต่โฆษณานี้ยังคงออกอากาศอยู่นะก็คือเหมือนเอาง่ายๆมันเป็นการจ่ายค่าโฆษณาไว้ล่วงหน้านะคือ Terra เนี่ยลงนามข้อตกลงสปอร์ตโฆษณา5ปีคือมันมีการจ่ายค่าโฆษณาไว้ล่วงหน้า5ปี มันก็เลยมีการโฆษณานะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย คือมันเป็นการจ่ายค่าโฆษณาเมื่อปี 2022 ใช่ไหม2022 นะ2022 นะแล้วบวกไป5ปีใช่ไหมโฆษณานี้เนี่ยจะต้องโฆษณาไปถึงปี 2027 คือ Terra เนี่ยลงโฆษณาคือซื้อสปอตโฆษณาไอ้แข่งขันบาสเกตบอลเนี่ยนะฮะเอาไว้นะฮะเอาไว้นะเมื่อ5ปีที่แล้วแล้วจะต้องฉายสปอตโฆษณานี้เนี่ยอีก5ปี ภาพนี้นะมันมีการแชร์นี่คุณดูนี่คือภาพโชว์ที่แข่งขันบาสเกตบอลเห็นไหม Terra เห็นไหม นี่เห็นไหม Terra Money Lunatic นะ Lunatic นะก็คือ Luna Sea นี่ Terra เห็นไหมเป็นภาพการแข่งขันบาสเกตบอลซึ่งนะฮะคนนี้นะเขาก็ไปเช็คมาแล้วสัญญานี้เนี่ยนะฮะ ผูกติดกันไว้5ปีจนถึงปี 2027 คือเขาจ่ายเงินล่วงหน้าค่าโฆษณาไว้ หมายความว่าถ้าเกิดเนี่ยมันมีการแข่งขันกีฬาประจำปีหรือแข่งขันอะไรเงี้ยก็จะมีการโฆษณาอยู่เงี้ยนะฮะไปเรื่อยๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งนะถึงแม้ว่าตัว Terraform Labs เนี่ยนะฮะ จะล้มละลายแล้วแต่เขาจ่ายค่าโฆษณาล่วงหน้าเอาไว้มันก็เลยมีการโฆษณาต่อไปจนถึงปี 2027 นะเขาบอก5ปีหลังจากปี2026 เพราะว่าถ้านับปี 2022 ด้วยนะก็จะเป็น2026 นะก็แปลว่าโฆษณาปีหน้าอีกปีหนึ่งนะฮะอ่ะนี่ก็ว่ากันไปนะฮะอีกประเด็นหนึ่งก็คือราคาของ Luna C ในกระดานนะชื่อ ZKE Exchange เนี่ยพุ่งขึ้นไปนะ คือราคาปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่7มันเป็น5นะ5หรือ6นี่แหละนะแต่ราคาที่เนี่ยมันพุ่งนะอย่างที่บอกไงคือเมื่อเหรียญเนี่ยนะฮะในกระดานนั้นเนี่ยสภาพคล่องมันน้อยเวลามันมีแรงซื้อเยอะๆเนี่ยมันก็ผลักดันราคาให้สูงขึ้นแต่ราคาเฉลี่ยกระดานใหญ่ๆนี่ก็จะยังไม่ถึงนะฮะเพราะกระดานนี้เนี่ย market ยังน้อยอยู่ถ้าเกิดนะฮะกระดานใหญ่ๆเนี่ย market มันเยอะมันก็จะคุมตลาด ทั้งหมดนะฮะต้องดู market ของตลาดนั้นฉะนั้นตลาดนี้เนี่ยราคาขึ้นจริงฮะขึ้นไปที่เท่านี้นะถ้าเกิดตีเป็นเงินบาทล่ะนะฮะตีเป็นเงินบาทเนอะ7458นะฮะคูณ32อ่ะจะอยู่ที่ประมาณ 0.00238 ฮะ ของเราตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 0.002 นะแต่กระดานนี้เนี่ยไป 2386 แล้ว ก็แล้วแต่นะอันนี้เป็นกระดานที่อยู่ในต่างประเทศนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือ Bitcoin Dominance กับการปิด gap Common Gap คือตัวเทรดเดอร์เนี่ยเขามองว่าราคา Bitcoin เนี่ยปิด Common Gap แล้วทำทรงในลักษณะที่จะตวัดขึ้น โดยเขาให้เหตุผลนะฮะให้เหตุผลนะว่าครั้งที่แล้วนะฮะเมื่อประมาณเดือนพฤษภาจนถึงเดือนสิงหานะฮะพฤษภาถึงสิงหาเนี่ยออกข้างนะฮะหลังจากนั้นตวัดขึ้นนะ ตอนนี้เนี่ยนะฮะราคาออกมานะออกมานะ ไม่ใช่สิงหาสินะฮะกรกฎามิถุนากรกฎาสิงหากันยาฉะนั้นเดือนกันยาจะเป็นเดือนที่ตวัดขึ้นนะเดือนกันยานะเป็นเดือนที่จะตวัดขึ้นตามทรงที่เคยเกิด pattern ตามนี้ฉะนั้นเดือนกันยานี้คุณอาจจะได้เห็นโมเมนตัมนะ อย่าลืมนะเทรดเดอร์เนี่ยเขาเคยทำนายว่าตัว Bitcoin เนี่ยนะฮะจะขึ้นไป 1111111 นะแล้วมันก็ขึ้นไปจริงนะฮะ ก็ตัวเทรดเดอร์เนี่ยมองนะฮะว่ากราฟ 8 ชั่วโมงเนี่ยในเดือนกันยายนนะราคาจะขึ้นไปที่ 136,000 ดอลลาร์สหรัฐแนวนี้นะก็อยู่ที่ประมาณ 134,000 ดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปนะฮะอันนี้จะเป็นโมเมนตัมที่เคยเกิดขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นทาง pattern อ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข่าวสารประจำวันก็ต้องรอลุ้นฮะว่าคุณพาวเวลจะพูดอะไรในวันศุกร์นะฮะแต่ก็ ไม่รู้นะผมก็อยากให้เขาลดดอกเบี้ยนะแต่ไม่รู้ทรัมป์จะกดดันได้สำเร็จหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดดูตัวเลขการว่างงานมันก็ควรลดนะฮะเพราะคนว่างงานเยอะนะมันต้องอัดฉีดเงินเข้าระบบเพื่อให้มีการจ้างงานเพิ่มอ่ะนี่ก็ว่ากันไปสำหรับเฟดนะจะเอาการเมืองนำหน้าหรือเอาตัวเลขนำหน้าก็อยู่ที่ตัวกรรมการเฟดแต่ละคนแล้วนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ